กลับมาติดตามครับคู่ที่สามครับโตโยต้ามวยไทยลีกครับลีกมวยไทยครั้งแรกของโลกครับมหาศาลภพธีรธรรมพบกับทางด้านของอนันตศักดิ์สพลชัยภูมิเจ็ดสิบสองกิโลกรัมครึ่ง
ครับสำหรับมหาศาลภพธีรธรรมครับมุมแดงครับเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรครับชื่อจริงว่านายวัชรเดช คชศักดิ์เดชานะครับเกิดเมื่อวันที่เก้าเมษายนครับสองพันห้าร้อยสี่สิบครับสถิติการชกทั้งสิ้นครับเจ็ดสิบครั้งครับมีชนะสามสิบเก้าแพ้ยี่สิบเก้าเสมอสองครั้งครับโดยล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนเพชรมณีดาบลานสารคามไว้ที่รายการนี้แหละครับแล้วก็เป็นชาวจังหวัด อยู่กรุงเทพนี่ครับโดยสังกัดที่ค่ายมวยภพธีรธรรมครับโดยมีสามารถพยัคฆ์อรุณครับเป็นหัวหน้าคณะครับ
ส่วนอนันตศักดิ์ สพล.ชัยภูมินะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ผลงานการชกนั้นหนึ่งร้อยสี่สิบหกครั้งครับชนะเก้าสิบหกแพ้สี่สิบหกเสมอสี่ อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับครั้งล่าสุดนั้นเอาชนะคะแนนบาบูต่อผิวหล่อพักดี ฟิตซ้อมอยู่ที่ แก้งสนามนางนะครับจังหวัดนครราชสีมาที่ค่ายมวยสพล.ชัยภูมิ
สถานการณ์ใน สายนี้นะครับแล้วก็น้ำหนักนี้เป็นยังไงครับคุณพิเชษครับ
ใน เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมนะครับหรือว่าซุปเปอร์มิดเดิลเวท สายนี้ก็ปรากฏว่าทางมหาศาลนั้นชกไปแล้วหนึ่งครั้งครับแพ้ให้กับเพชรมณีไม่มีคะแนน ส่วนอนันตศักดิ์นั้นชนะ บาบูมาหนึ่งครั้งครับมีสามคะแนน ส่วนคนที่ทำคะแนนนำลิ่วไปก่อนแล้วครับก็คือเพชรมณีดาบรันสารคามครับชกสองชนะสองมีหกคะแนนครับ
เอาละครับ สถานการณ์ก็ อนันตศักดิ์ ก็ต้องการสามแต้มเพื่อโอกาสเข้ารอบที่สดใสมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านของมหาศาลครับต้องการสามแต้มนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับกับการชกไฟที่สองครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการธนงพุ่มพาณิชย์ครับ เป็น ครูสอนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์ด้วยครับ แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษอยู่หลายๆสถาบันครับถือว่าเป็นกรรมการน้ำดีของสนามมวยเวทีลุมพินีอีกคนหนึ่ง
โรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์นั้นก็ให้การส่งเสริมและก็สนับสนุนเรื่องของกีฬาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬาหมัดหมัดมวยมวยเป็นอย่างดีครับศิษย์เก่าระดับแนวหน้าเลยก็คือแสงมณีสอเทียนโพหรือว่าอุ้มกระตองเชียงใหม่ยิมนั่นเองนะครับ
ที่เพิ่งจะเอาชนะก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีไปนะครับ กับการแข่งขันเมื่อ วันพุธที่ผ่านมาครับ ค่าตัว สองแสน ไปแล้วครับนี่ครับทุกวันนี้นี่ต่อยมวยก็รวยได้จริงๆนะครับโดยเฉพาะรายการนี้ครับ เงินรางวัล ห้าแสน บาทครับในแต่ละรุ่นทั้งหมดมีสี่รุ่นและก็ทุกรุ่นจะได้รับรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโวอีกหนึ่งคัน
นี่ครับไฟนี้ก็เป็นโจทย์ของทั้งคู่นะครับ ทางด้านมหาศาลนี่มาแบบตัวเต็งครับแต่ว่าไฟแรกนี่ต้องบอกว่าพลิกนิดๆนะครับก็แพ้กับเพชรมณีไป ส่วนทางด้านอนันตศักดิ์ครับ ตอนนี้ก็มีสามคะแนนตุนไว้ก่อนครับก็ถือว่าได้เปรียบครับกดดันน้อยกว่า ไฟนี้ครับมหาศาลชกเพื่อความอยู่รอดนะครับ ชกเพื่อมีโอกาสลุ้นที่จะเข้ารอบต่อไปแม่แต่ว่าจังหวะนี้ครับล้มลงไปก่อนแล้ว
มีคุณพ่อเป็นนักมวยทั้งคู่เลยนะครับ มหาศาลคุณพ่อก็คือจักรภพพรทวี ซ้อมอยู่ที่ภพธีรธรรมนะครับแต่ว่าคุณพ่อนั้นเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์นะครับ
บางคนเขาบอกว่าคุณพ่อคุณลูกนี่เทรนกันไม่ค่อยได้นะ <laughs> ไม่รู้จริงไม่จริงแต่บางคนก็อยู่ด้วยกันได้ดี
แต่วันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ
ก็มาทำมาเชียร์อยู่แล้วครับลูกชายต่อยไม่มานี่มันจะใจดำเกินไปหน่อยครับถึงจะอยู่คนละค่ายก็ตาม
ลูกไม้หล่นใต้ต้นทั้งคู่นะครับมหาศาลในไฟแรกนี่แม่ไปเจออย่างยาวครับเพชรมณีครับพลาดไปครับ วันนี้มาเจอมวยที่แม่ดูจากมุมนี้ต้องบอกว่ามหาศาลได้ช่วงยาวกว่าเล็กน้อยครับแต่ไม่มากมายอะไรนะครับ
นี่ครับยกแรกก็ยังดูจังหวะดูชั้นดูเชิงกันอยู่ครับ หัวซ้ายไปก่อนครับอนันตศักดิ์ มหาศาลนี่ก็ยังไม่เร่งครับ ไม่ตกใจครับแม้ว่าจะโดนแข้งเข้าไปก่อน
วันนี้มหาศาลก็มีแม่ยานางของค่ายภพธีรธรรมนะครับ ก็มาลุ้นอยู่ด้วยที่มุมครับมาให้กำลังใจเหมือนเดิม
ไม่ขี้เหร่เลยครับออกอาวุธกันแบบนี้ครับ เองมาค่าคืน ขยับเข้าหาครับมหาศาล โอ้ยโอ้ซ้ายออกเร็วครับ หัวซ้ายธรรมชาติมากครับ อนันตศักดิ์
เริ่มเห็นแล้วนะครับว่าอาวุธเด็ดของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงครับ อนันตศักดิ์นี่แข้งซ้ายรวดเร็วครับแม่มีเปลี่ยนการ์ดครับซ้ายขวาสลับได้หมดครับ นี่ครับออกขวาบ้างครับนี่ครับโอ้ยเตะย้ำเข้าไปอีกทีหนึ่ง
ชิงออกซ้ายก่อนครับอนันตศักดิ์ มหาศาลปรับเกมนิดนึง ปรับมาเป็นเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาบ้างครับเอาแล้วครับตอนนี้เป็นการเค้นฝีมือครับกึ่นมวยออกมาสู้กัน ทรงมวยก็คล้ายๆกันนะครับดูครับชิงจังหวะขวาเอาไขเอาละครับไม่ล้มเอาแข้งขวาคืนไป เข้มข้นครับ
โอ้ได้ทั้งขวาทั้งซ้ายครับอนันตศักดิ์ ข้างไหนหนักกว่ากันนี่ต้องไปถามมหาศาลเอาเตะหลุดเจอแข้งขวาครับเนี่ยครับมวยที่ออกได้ทั้งขวาทั้งซ้ายนี่จะได้เปรียบคู่ต่อสู้ครับ มีวิธีทำคู่ต่อสู้ได้เยอะครับ นี่ครับขวาครับมหาศาลต้องใช้ ช่วงให้เกิดประโยชน์แหละครับมหาศาลแบบนี้
โอ้ หมดยกก่อน
กลับมาติดตามกันต่อนะครับโตโยต้ามวยไทยลีกครับแลกแข้งกันมันหยดติ่งครับมวยคู่นี้ครับสาดอาวุธยาวๆนี่ซ้ายไปก่อนครับอนันตศักดิ์ขวาของมหาศาลครับดูภาพ super slow ครับดูฮะโอ้โห ติดการ์ดเล็กน้อยครับไม่งั้นละลึกเข้าก้านคอแน่ครับตามต่อครับยกที่สอง
เป็นการชกที่เข้มข้นเลยนะครับสำหรับมวยรุ่นนี้ ออกอาวุธกันชนิดทันกันครับ ตอบโต้
โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดทวินสเปเชียลยาหมองน้ำตราถ้วยทองแซ่บจิ๊ดจ๊าดโดนใจน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรและไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับบอกต่อๆกันไปครับพี่น้องแฟนมวยครับว่าทุกวันศุกร์นะครับเวลาสี่โมงเย็นครับความมันแบบนี้ครับกับโตโยต้ามวยไทยลีก
รับยิงเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับเกมการชกครับ ในรุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมครับในสาย E ครับ มุมแดงครับมหาศาลภพธีรธรรมครับส่วนมุมน้ำเงินอนันตศักดิ์สพลชัยภูมิครับ
ไม่เรียกว่าตามชื่อเสียงที่ได้ยินกันนะครับขึ้นมานี่มหาศาลแน่นอนนะครับคนจะรู้จักมากกว่าครับ แต่ว่าชกมาถึงตรงนี้แล้วครับโอ้โหครับ อนันตศักดิ์ฉายออกจังหวะแข้งได้สวยๆครับหนึ่งนาทีแรก
ชกแบบอึดอัดเลยนะครับทางด้านของอนันตศักดิ์แต่โชคดีครับที่เก็บสามแต้มแต่ไฟนี้ดูชกแบบรีแลกซ์มากครับ
ต้องบอกว่าแข้งซ้ายแข้งขวานี่ออกได้เนียนตาทีเดียวครับ อนันตศักดิ์ครับ แม่ถ้ามหาศาลเนี่ยชิงจังหวะอย่างนี้ต้องบอกว่าเสียเปรียบเล็กๆเลยนะฮะ นี่ครับพยายามที่จะเดินกดดันแต่ว่าเนี่ยครับเดินไปโดนแข้งครับ โอ้งานหนักแล้วครับอย่างนี้
บังซ้ายไม่ได้เอ้าได้ขวามาหนึ่งเดินให้เร็วขึ้นอีกขวาได้แล้วครับเอาแล้วครับ เรียกเสียงเชียร์ได้บ้างแล้วมหาศาล ไปชกดีๆรอยึกยักยักนี่ไม่ได้เลยนะครับ เจ็บเป็นเจ็บเสี่ยงเป็นเสี่ยง ต้องเดินให้เร็วขึ้นอีก
ต้องขยับเดินเร็วแล้วก็ต้องกล้าแลกกล้าลุยครับกล้าออกครับตัดสินใจเด็ดขาดครับกล้ากล้ากลัวกลัวไม่ดีครับดูซ้ายของอนันตศักดิ์อาทีไว้ทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ครับโอ้โห แม่เสียเหลี่ยมลูกกำนันครับ
นอกจากอนันตศักดิ์เนี่ยจะเตะเก่งนะครับการป้องกันตัวนี่ก็ใช้ได้นะครับ ยกบังทางด้านแข้งขวาของมหาศาลเนี่ยได้เกือบหมดแล้วครับตอนนี้นี่ครับโอ้มีดึงแล้วก็หวดเข้าไปอัดเข้าไปครับโอ้ยมีเข่าด้วยครับ
จังหวะออกซ้ายซ้ายแล้วบัง บังแล้วดึงได้สวยครับอนันตศักดิ์ แค่นี้ครับ หาจังหวะวางแข้งได้สวยๆครับตอนนี้คุมแล้วเอ้ายังไม่แน่ครับยังไม่แน่เวลายังมีอยู่อีกสี่สิบวิยกสองเร่งก่อนครับมหาศาลแข้งขวามา เพิ่มความเร็วอีก
ขยับครับ มหาศาลครับโอ้ยแต่ว่าขวาหลุดโอ้เร็วมากครับอนันตศักดิ์ดูครับแข้งซ้าย เตะแต่ละค ครั้งนี้มัน เจ็บดีเหลือเกิน นี่เราคนดูนะครับไม่ใช่คนโดนครับแต่รู้สึกเจ็บแทนเลยทีเดียว
โอ้แต่ละแข้งนี่ต้องบอกว่าทั้งหนักทั้งแรงครับ จัดจ้านเหลือเกินครับแข้งของอนันตศักดิ์ โอ้ยเสียจังหวะล้มไปอีกครับมหาศาลแต่ว่ายังไม่หมดความพยายามครับ โอ้แม่หมดยกก่อนครับ
กับ ต้นจำเบ้าดูภาพ super slow ครับ
นี่ครับแม่มหาศาลชุดนี้ก็มีโต้คืนสวยๆเหมือนกันนะครับมีแข้งมีหมัดครับ ตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
อีกสามนาทีครับท่านผู้ชม การชกในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวท ของสาย E นะครับมหาศาลกับอนันตศักดิ์ เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมมหาศาล แต่วันนี้ชักจะเหลือน้อยแล้วนะครับจากนัดแรกไม่มีคะแนน วันนี้สองยกยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
จากชื่อมหาศาลครับ ตอนนี้ก็เหลือน้อยอย่างที่คุณพิเชษว่าครับ ยังมีเวลาครับสามนาทีครับมหาศาลครับอนันตศักดิ์ยังไงยกที่สามยกสุดท้าย
โอ้ต้องบอกว่าผลงานสองยกที่ผ่านมาเนี่ยอนันตศักดิ์เป็นมวยฝีมือครับแต่ว่าเป็นฝีมือแบบที่ไม่ขี้เกียจนะครับออกอาวุธตลอดครับ โดยเฉพาะแข้งซ้ายแล้วก็ขวานี่ครับ นี่ครับมามั่นใจเลยถึงยกสุดท้ายแล้วครับ
เดินเร็วขึ้นอีกมหาศาล ยังมีโอกาสเช่นกันครับเอาแล้วครับแข้งขวาได้มา อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับมหาศาลหยาบท้อครับโอ้ยแข้งซ้ายมาแม่เตะแบบสะบัดสะบัดเฉียงเฉียงนี่มันกันยากครับดูครับดู ดีดออกมาดื้อๆครับไม่ได้เหวี่ยงออกมาด้านหลังด้วยครับ เตะแบบสะบัดสะบัดเฉียงเฉียงครับ อนันตศักดิ์อ่ะเปลี่ยนการบ้างนิดนึงออกแข้งซ้ายมหาศาลมาหมัดไม่ใช่มวยหมัดซะอีกครับมหาศาล
แต่ว่าก็เดินน่าชื่นชมแหละครับมหาศาลวันนี้ครับอ้าวแข้งขวาครับ เอาละครับเตะอย่างนี้ได้สักสี่ห้าครั้งติดต่อกันแบบอนันตศักดิ์ไม่โต้นี่มีโอกาสเอ้าซ้ายไปเอ้าก้นจะเป้า
ยังมีโอกาสนะครับแหมจะประมาทไม่ได้ครับอนันตศักดิ์ ต้องขยันเหมือนเดิมนะครับ แต่แข้งนี่โอ้โหออกแล้วกันยากครับ ทั้งซ้ายทั้งขวามหาศาลนี่เดินเข้าไปครับแหมลงทุนครับรับแข้งก่อนครับ แต่ว่าต้องโต้ได้เหมือนกันนะครับ
จิ้มหมัดซ้ายแล้วกดคอลงมาครับประคองเกมไว้ มหาศาลพยายามจะเหวี่ยงด้วยแข้งขวาซ้ายครับนี่ครับแม่มันเตะสวนมาแล้วล็อกคอไว้ อ่ะมหาศาลโถมมา มาแล้วแม่กองเชียร์ส่งเสียงกรี๊ดกราดครับน้องหญิงน้องหญิงภพธีรธรรม
<laughs> ยังมีความหวังครับเนี่ยครับขอให้เดินขอให้ทำครับทำได้ก็ยังมีความหวังอู่ขวาสวยแล้วแทงเข่าซ้ายครับแทงเข่าซ้ายขณะที่อนันตศักดิ์ก็ตีขวาครับ
เอาละครับอย่างนี้ อีกหนึ่งนาทีครับมหาศาลเดินต่อ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแม่เตะซ้ายไว้ก่อนโอ้ยโดนเตะตัดล่างล้มลงไปครับข้างล่างบอกเอาอีกเอาอีก
เอาละครับผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านแม่มีหมัดมาเสริมมหาศาลแข้งขวา ครับ อนันตศักดิ์ต้องโต้นะครับ แม่ ไม่โต้ไม่ได้อุ้ยอะไรครับออกซ้าย แล้วก็ซ้ายทีหนึ่งแล้วก็คล้องไว้คล้องไว้ในในแม่ยกบังไว้กรรมการธนงครับแยกออกมา
มหาศาลนี่มาเป็นชุดเลยครับต่อยหมัดรัวเป็นปืนกลเลยครับ แต่ว่า ต้องขยันต่อเนื่องนะครับอีกสามสิบวิ อ้าวแข้งครับแข้งขวาแข้งซ้ายไปอีกครับ อัดเข้าไปอีกครับโอ้ย
แต่มาเร่งเอายกสามครับ ทันไม่ทันครับเดี๋ยวตามต่อครับ ตอนนี้อนันต์ศักดิ์ก็ยังมั่นใจอยู่นะครับ ส่วนมหาศาลก็มั่นใจเช่นเดียวกันโอ้โหเอาละฮะ นี่เป็นเกมวัดใจกรรมการอีกแล้วนะครับ ครบสามยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวติดตาม การชูมือครับ
สนุกครับคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นสามคู่คุณภาพเลยนะครับที่ผ่านมาครับ คู่นี้ก็เข้มข้นเร้าใจเป็นอย่างยิ่งครับได้ดูการสาดอาวุธยาวๆครับโดยเฉพาะแข้ง กรรมการรวบรวมคะแนนครับโอ้ยตามไม่ทันครับทางด้านของมหาศาลครับ แม่ คือยกสามนี่มาเดินช้าไปนิดนึงนะ ไม่เป็นไรครับยังมีโอกาสอยู่ครับเอาพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมา